อ้าวเตรียมตัวเอาบิน เอาบินไปแล้ว ดูนะคะทุกคนมาลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาพ่นยาฆ่าเชื้อราในนาข้าวของเรานะคะ เราก็จะใช้โดรนนะคะในการพ่นยา ตอนนี้เราก็จะมาผสมตัวยากันก่อนนะคะทุกคน ตัวยาก็จะมีหลายตัวนะคะ ตอนนี้ก็มาเช็คเครื่องกันก่อนนะคะว่าเครื่องพร้อมที่จะบินหรือยัง เอ้ยไม่ใช่ เครื่องพร้อมที่จะขึ้นไปพ่นยาหรือยังนะคะ
อันนี้เลยติขึ้นเลยติ
ก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ ว่าเครื่องติดขัดตรงไหนหรือเปล่า จะต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่านะคะ พอเช็คเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาใส่รหัสใส่โค้ดนะคะ เพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องนะคะ เครื่องตัวนี้ก็คือถ้าใครจะขโมยไปนะคะ ทุกคนขโมยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรขโมยไปก็ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องใส่โค้ดใส่รหัสเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้งานได้นะคะ ดังนั้นก็อย่ามาขโมยกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อ้าว พร้อมหรือยังเริ่มและเห็นไฟกระพริบกระพริบและแสดงว่าเครื่อง กับรีโมทนะคะ control กันแล้ว เริ่มแล้วค่ะทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยค่ะ อ้าวเตรียมตัวเอาบิน เอาบินไปแล้ว ดูนะคะทุกคนมาลุ้นกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบของเรานะคะ กระต๊อบทุ่งนานะคะ เอาไว้มาพักผ่อนมัน หลบแดดหลบฝนนะคะ เอาไปเลยไปเลย เนี่ยค่ะทุกคน โคตรเท่เลยนะ โอ้นี่ค่ะ การพ่นยา ตามไปดูกันค่ะ ตามไปดูกัน เนี่ยค่ะทุกคน มาลุ้นกันอ้าวบินกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะพ่นยานะคะ ฆ่าเชื้อราในนาข้าวของเรานะคะทุกคน เหมือนว่าข้าวมันจะเป็นโรคนะคะเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ โดรนตัวนี้นะคะ แรงมากๆเลยค่ะ น้าสนบอกว่าตัวนี้ราคา 350,000นะคะ ก็จะใช้ได้ประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ แล้วก็แบตเตอรี่ ก็จะตัวละประมาณ 40,000 บาทนะคะ แบตเตอรี่ตัวหนึ่งก็จะใช้กับทุ่งนาประมาณ 5 ไร่นะคะ ถ้านาใครมีเกิน 5 ไร่ก็ต้องใช้ประมาณ 2 ตัว 3 ตัวขึ้นไปนะคะ อ้าวโน่นไปพ่นอยู่ตรงโน้นแล้ว คอยลุ้นกันนะคะทุกคน ไม่เคยเห็นจริงๆนะคะ เพิ่งเคยครั้งแรก ปกติเราก็จะจ้างคนมาพ่นยาให้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าใช้เครื่องพ่นที่แบบก็คือแบบสะพายข้างหลังนะคะ แล้วก็เดินฉีดไปอย่างนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นโดรนแทนนะคะ ก็สะดวกสบาย ตัวเราไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวยานะคะ เพื่อความปลอดภัย เอามาแล้วทุกคนมาแล้ว อ้าว อ้าว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ